ทำดิ อีกที ชาเขียวทำอีก กับอยู่ในช่วงเลิฟซีวานะครับ เพราะว่ามีชาเขียวมานะครับ เกาะอยู่นี่เลยชาเขียวทำนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เงา